สวัสดีค่ะ วันนี้เป็น Short answer นะคะ ก็เราจะมาดูนะคะตามหัวข้อก็คือ คนบางกลุ่มหรือว่าคนบางส่วนหรือใครก็ได้ที่คุณรู้จักเขารู้จักคุณนะคะ อาจจะไม่ชอบขี้หน้ากันหรือว่าชอบอะไรยังไงก็ตาม เราจะมาดูว่าเขานะคะ อิจฉาหรือไม่ชอบอะไรในตัวคุณ เราใช้คำว่าอิจฉานะ เพราะว่าต้องต้องมั่นใจด้วยว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาเป็นยังไงกับคุณด้วย โอเคไหม ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเรามั่นใจว่ามีคนชอบฉันมาก มีคนอิจฉาฉันต้องเป็นคนนี้ อย่าพึ่งค่ะ เราต้องมีเซนส์ว่าคนนี้รับรู้ได้ว่าเขายังไงกับเรา เราต้องมีเซนส์นิดนึงเนาะ โอเคนะ เราจะได้เจาะตัวถูกในเรื่องอะไรด้วยนะคะ อ่ะ มีสามกอง กองที่หนึ่งปากกาชมพู ปากกาขาว กองที่สองปากกาดำ กองที่สามนะคะ เชื่อว่าน่าจะเลือกได้แล้ว เดี๋ยวเราจะ move ไปกองปากกาชมพูนะคะ เราจะมาดูทีละใบเลยว่า เขานะคะ คนนั้นที่คุณนึกถึงคนที่มีความอิจฉาริษยาต่อคุณหรือว่าชอบว่าชอบแขวะชอบอะไรคุณเนี่ย มันต้องมี something ที่ทำไมเขาถึงว่าให้นะคะ เราจะมาหาข้ออาจจะเป็น negative นะ แต่ถ้าคุณรับได้รับฟังก็โอเคนะคะ ถ้าหากไม่ใช่ก็เรื่องของคุณนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพราะอะไรนะคะ เรื่องอะไรที่เขารู้สึกว่าอิจฉาไม่ชอบแล้วก็รำคาญใจคุณหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แป๊บหนึ่งได้ไหมขอดื่มน้ำก่อน ไพ่ของเด็กเหรียญ อืม อันดับแรกเลย คุณเด็กกว่าเขา คุณเด็กกว่าเขาแล้วคุณเนี่ย เอ่อ เป็นเด็กที่แบบมีความบริสุทธิ์แล้วก็ มีความมั่งคั่ง หรือว่าเป็นครอบครัวที่โอเคพอสมควร หรือว่า เอ่อ พอมีกระตังมาจากครอบครัวบรรพบุรุษของเราอะไรๆก็ว่าไปนะคะ ออกแนวประมาณนี้เลยนะคะ คุณมี คุณมีอะไรที่แบบว่าเขาไม่มีอ่ะ เข้าใจไหมคะ อะไรที่คุณมีตอนแบบอายุเวลาประมาณนี้ ตัวเขาไม่เคยมีแบบนี้ อ่า มันเหมือนเขาลำบากกว่าเรา คนแบบนี้มีจริงนะคะ แล้วก็ไพ่ The Chariot กลับหัว คุณเป็นคนที่จิตใจมั่นคงนิ่งนะ ไม่มีความวอกแวกด้วย อันนี้คือสิ่งที่เขาเห็น พอ พอคุณรู้ว่าตัวเองตัวคุณก็เป็นแบบนั้นแหละนะคะ และเขาเองก็กลายเป็นสลับกับเรานะคะ อะไรที่ทำให้เขารู้สึกอิจฉาริษยาหรือไม่ชอบในตัวคุณอีกนะ ก็คือ The Chariot กลับหัว คุณมีแฟนหรือว่ามีคนที่อยู่แดนไกลต่างชาติหรือเปล่า หรือว่าโดยเฉพาะต่างชาตินะคะ คนที่มี มีอะไรคล้ายๆกับคุณ คนที่มีเยอะมีมากกว่าคุณ แล้วเขาเห็นรู้สึกว่าเขาไม่โอเค เขารำคาญใจประมาณแบบว่า คือเขาอาจจะไม่ชอบด้วยนะคะ คือมันมีนะคนที่แบบว่า มันมีจริงๆนะคะ คนที่แบบว่าพอรู้ว่าเออเราชอบฝรั่งต่างชาติเนี่ยคือเขาไม่เห็นด้วย มันมีเนี่ยจะเป็นหนึ่งในนั้น หรือว่ารู้สึกว่าอยากแขวะอยากพูดอยากแซวอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ และเป็นการแซวที่แบบว่าเรารับรู้ได้ว่าแซวมันไม่ใช่แซวคนปกติทั่วไปอะไรประมาณนี้นะคะ อืม แล้วก็เออเขาก็มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่โอกาสเข้าหาอยู่ตลอดเวลา อาจจะคว้าบ้างไม่คว้าบ้าง อันนี้ก็เรื่องของคุณเนาะ แต่เขามองเห็นว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีโอกาส มาหาอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรัก ผู้คนหลายล้อม หรือว่าผู้คนอยากเข้าใกล้อะไรประมาณนี้ อ่ะ มีอะไรที่เขาอิจฉาคุณอีก โอ้ The Sun Oh my gosh ชัดเจนมากเลย The Sun คุณเป็นคนโดดเด่นน่ะ เป็นคนที่ใครก็อยากอยู่ใกล้ เป็นคนประสบความสำเร็จแน่นอน เหมือนเขามองขาดด้วยนะว่าคนนี้ต้องไปไกล เหมือนเขารับรู้อ่ะ มันเหมือนแบบอยากตัดแข้งตัดขาตั้งแต่คุณเป็นเอ่อเด็กเรียนละ อืม เด็กเรียนที่มีพร้อมอยู่แล้วล่ะ เออ แล้วพอมาเป็น The Sun อีกคือ มันเหมือนเขารู้แหละว่าคนเนี้ยมันมันครบอ่ะ อืม เขารู้อ่ะ เห็นไหม เขาเหมือนเขารู้ตัวด้วยนะ เพราะว่าอะไรเขามีเขาเป็นคนขาด ใส่อารมณ์ด้วย <laughs> เปล่านะคะ คือเราอ่านตามไพ่มันเป็นอารมณ์แบบนั้นจริงๆ เนาะไพ่ต่อไปนะ อะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอิจฉาริษยาไม่ชอบในตัวคุณนะคะ ก็คือไพ่ของเจ็ดถ้วยกลับหัวอีกแล้วนะคะ ไพ่ของคนที่มีโอกาสมากมาย แต่โอกาสนั้นอาจอาจจะรับบ้างไม่รับบ้างนี่คือเรื่องของคุณ คือเขารับรู้ได้แล้วก็เหมือนมีอะไรใครมาเสนอคุณอยู่ตลอดเวลา แล้วคุณเหมือนแบบว่าเลือกเป็นน่ะ คุณชัดเจน คุณเป็นคนยืนหยัดมั่นคง คุณเลือกเป็นว่าฉัน ฉัน ฉันเอาอันนี้ค่ะ ไม่เอาอันนี้ค่ะ เนี่ย เห็นไหมไพ่ The Chariot กลับหัว แล้วก็เจ็ด เจ็ดถ้วยนะคะ ประมาณว่าคุณ คุณเลือกเป็น คุณอยู่เป็น แล้วก็แบบ มีอะไรก็ตามเข้ามาในชีวิตคุณเป็นคนเด็ดขาด พอเลือกสิ่งนั้นแล้วคือมันใช่ที่สุด คือฉลาด ฉลาดเลือก อืม ไม่ได้เป็นคนสเปะสปะ ไม่ได้เป็นคนแบบว่า เอ่อ เป็นคนมีแบบแผนนะ คุณเป็นคนมีแบบแผน ทำอะไรคือมีแผนการวางแผนอยู่ตลอดเวลา คือเป็นคน เอาง่ายๆ คือ ก็เป็นคนมีคลาส <laughs> ระดับหนึ่งนะ เพราะมันมันมีเรื่องของ The Sun แล้วก็เพจเหรียญที่แบบ เออ ประมาณนั้นนะ อืม ต่อไป The Lovers Oh my gosh คุณเป็นที่รักของเด็กๆ คุณเป็นที่รักของแบบผู้ใหญ่ก็ได้ หรือว่าเป็นที่รักของแบบคนมาจีบมาคุย เนื้อหอม คุณเนี่ยเป็นแบบนั้น เขาอิจฉาริษยา ไม่ใช่ว่าเขาหน้าหน้าตาไม่ดีนะ เขาก็โอเคนะ เขามีความคล้ายแต่ว่าเขาอาจจะมีหลาย ๆ เรื่องที่ยังแบบยังไม่เท่าเราอะไรประมาณนี้นะคะ คือคุณเป็นที่โดดเด่นน่ะ อืม ประมาณนั้นเลยนะคะ อันสุดท้ายก็คือไพ่ของห้าเหรียญกลับหัว คุณไม่เคยผิดหวังกับอะไรเลย คุณไม่เคยมีความเศร้าให้เขารับรู้รับเห็น คุณไม่เคยแสดงแบบสิ่งที่มันไม่ดีออกจากตัวคุณให้เขารับรู้อะ คุณมีแต่แสดงความที่เป็น The Sun ความที่เป็นคนสดใสร่าเริง คนที่มีความสุข คุณแสดงเขาเห็นในรูปแบบนั้น ซึ่งเขาเองก็ไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือไม่มีจริงเขาแต่ว่าเขาสัมผัสได้ว่าคุณมีความสุขจริง แบบในรูปแบบของคุณ แต่ถ้าคุณจะแสดงอ่ะ มันก็ถามว่ามีไหม อาจจะมีมุมเล็กๆน้อยๆที่แบบว่า พอคุณแบบไม่โอเค คุณก็สามารถสลัดมันไม่ยึดติดกับอดีตอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเขาไม่ใช่คนแบบนั้น ว้าว อันนี้คือกล่องที่หนึ่งนะเนี่ย ชัดเจนไหมคะ ว่าคุณเป็นสไตล์ประมาณนี้หรือเปล่าที่เขาไม่โอเคนะคะ อ่ะ เหมือนดูเป็นข้อๆไปเนาะ เรามาดูกองสีขาว กองสีชมพูเหมาะกับการที่แบบว่ามีคนรักคนหลงด้วยนะ <laughs> สีความรักเนาะ กองสีขาวเรามาดูกันใบที่หนึ่ง ไพ่ของสีถ้วยกลับหัว คุณเป็นคน friendly คุณเป็นคนที่แบบว่า ชัดเจน เคลียร์ มีอะไรกล้าพูด ก็ถ้ามันไม่แฟร์คุณก็จะพูด เป็นคนมีจุดยืน จะไม่มาบ่นทีหลัง เป็นคนกล้าน่ะ คนกล้าเวลากล้าตัดสินใจอะไรปุ๊บคือ ฉัน ฉันมั่นใจว่าฉัน ฉันพูดในสิ่งนี้แล้วแหละ แล้วทุกๆครั้งที่มีการไฟท์แล้วการดีเบตหรือว่าอะไรกับใครก็ตามเนี่ย มันเหมือนแบบว่าคุณก็จะชนะ มันเหมือนแบบเรามีจุดยืนของเราอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่เขาเห็นนะคะ มันเป็นข้อดีนะ แต่ว่าเขาอาจจะแค่หมั่นไส้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อ่ะ ต่อไป ไพ่ของแปดดาบกลับหัว คุณเป็นคนพูดตรง แต่ในทิศทางที่ดี ไม่ยอม คุณจะไม่มานิ่งเงียบ เหมือนเขาหรือเปล่า ที่แบบว่าเวลานิ่งเงียบนี่คืออาจจะไม่กล้าพูดแล้วมาบ่นทีหลัง แต่ถ้าเป็นคุณคุณจะเป็นออกแนวที่แบบว่าพูดนะ ต้องชัดเจนต้องเคลียร์ เป็นคนมั่นใจ เนี่ยคือความมั่นใจอย่างหนึ่งของคุณที่เขารู้สึกว่าเขามีความขาดตรงนี้ มันเหมือนคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจ inner inner ข้างในของคุณมันดีนะคะ อ่ะ ต่อไปใบที่สาม The Devil อืม คุณเป็นคนเซ็กซี่ เป็นคนที่แบบว่าแซ่บนะคะ ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ชอบคุณ หรือว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่แบบว่าไปไหนใครก็ตกหลุมรักอะแบบหัวปักหัวปั๊มอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าให้มีช้อยคุณและเขาคือคุณถูกเลือกโดยประมาณร้อยละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้รับรู้ได้เลยนะคะ อืม ถ้าถ้าให้พูดถึงในมุมของผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้นะ คือมันทำให้เขาขาดความมั่นใจหลังจากที่รู้จักคุณ อันนี้มันน่าจะเป็นตัวเขามากกว่านะคะ มันไม่เกี่ยวกับคุณ เพราะตัวคุณเป็นตัวคุณแบบนี้อยู่แล้วมาไหนแต่ไรนะคะ อืม เขาก็เลยกลายเป็นคนที่แบบว่าไม่กล้าเป็นตัวของตัวเองเหมือนที่คุณเป็น เพราะเขาเห็นแล้วไง ว่าเขาจะรับมือยังไงก็ไม่รู้นะคะ เขาเป็นคนนิ่งๆเงียบๆหรือเปล่าคนที่คุณนึกถึง ไพ่ของหนึ่งถ้วย อะไรทำให้คุณแบบ อือหือ คุณเป็นที่รักของใครหลายๆคน แล้วคุณก็เป็นคนที่แบบชอบช่วยเหลือคนอื่น แบบเต็มใจไม่มาโกรธเคือง คือจริงเป็นเรื่องที่ดีนะ เรามอง แต่มันมีเรื่องนึงก็คืออาจจะเป็นเรื่องทำให้เขารู้สึกอิจฉาริษยา ก็คือรูปร่างหุ่นหน้าตา ความแซ่บของคุณความสวยความมั่นใจที่มันเยอะ น่าจะเยอะกว่ากองที่หนึ่ง อืม อันนี้คือน่าจะเป็นแรงอย่างหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกแบบขาดความมั่นใจแบบสุดๆอ่ะ อืม ไพ่ของ The Fool คุณนะคะ คุณอยู่คนเดียวได้ เขาอาจจะเคยพูดว่าอยู่คนเดียวอย่างนั้นอย่างนี้อะไรไม่รู้น่ะ แต่ว่าประมาณแบบว่าคุณสามารถ handle อะไรได้คนเดียว คุณทำอะไรคนเดียวอย่างมีความสุข เขาเห็นนะ อืม ซึ่งตัวเขาอาจจะต้องมีคนอื่นคนอื่นมา มาแบบว่าเป็น เป็นตัวความสุขให้กับเขาอะ แต่คุณเป็นความสุขให้กับตนเอง คุณมีอิสระในการใช้ชีวิต เพราะคุณมีอิสระทางความคิดด้วย คุณเป็นคนที่ไม่ใช่กบในกลา คุณเป็นกบนอกกลา นะคะ เป็นคนที่อิสระมากๆ ทางความคิด ไม่ว่าการทำกิจกรรมต่างๆ ใหม่ๆ แปลกแหวกแนว หรือว่าความชอบอะไร คือแบบ คุณเป็นตัวของตัวเองสุดอะ มีความยูนิคด้วย independent ด้วยนะคะ ซึ่งเขาเองทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะว่าอะไร เขาอยู่ในกรอบ กรอบเคยตีให้เขาแบบไหนตอนเป็นเด็กเขาก็ยังอยู่นะคะ แล้วก็ The Tower อืม อะไรที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าอิจฉาริษยาในตัวคุณอีกนะคะ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ ประมาณแบบว่าคุณแบบ เป็น เป็นนักสู้นัก ที่ปกป้องคนอื่นได้อะ ออก ออกโรงแทนอะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือมีความมั่น แล้วก็ทุกๆครั้งที่ออกโรงคือการตัดสินใจที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยว แล้วก็แบบใช่ถูกต้องแม่นยำ ก็คือความ อ่า เฉียบของคุณ ความฉลาด ความเฉลียวนะคะ แม้ว่าเรื่องนั้นมันจะเป็นเรื่องที่แบบคอขาดบาดตาย คุณก็สามารถแบบพาอีกคนนึงไปจุด ไปอยู่อีกจุดหนึ่งได้ดีอะ แม้กระทั่งตัวเขาก็เคยได้รับความช่วยเหลือจากคุณมาก่อน อืม คนใกล้ตัวแน่ เพื่อนที่ทำงานประมาณนี้ได้ หรือว่าอะไรก็ได้ที่แบบมันมีความเป็นประมาณนี้นะคะ โอเค จบไปแล้วกองที่สอง เรามาดูกองที่สามนะคะ สีดำ ประกาศสีดำ เรามาดูว่าอะไรที่ทำให้เขานะคะ อิจฉาริษยาในตัวของคุณนะคะ มันคืออะไรบ้าง ไพ่ของสิบไม้กลับหัว คุณมีแต่คนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ มีแต่คนรัก ก็คือเวลาคุณมีปัญหาอะไร ผู้คนปกป้อง ผู้คนเข้าหา ผู้คนแบบให้ความเอ็นดู ให้ความแบบช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาถามไถ่อะไรประมาณนี้นะคะ อืม เคลียร์ ใบที่สองนะคะ ไพ่ของแปดเหรียญกลับหัว จริงด้วย คุณเป็นคนที่แบบว่าไม่ไม่ได้ทำงานคนเดียวนะ คุณมีบุตรบริวาร คุณมีเพื่อน มีพ้องที่แบบว่าช่วย support คุณดิ คือไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม มีแต่คน support คุณ มีแต่คนปรบมือให้คุณเชียร์คุณ แบบเก่งเจ๊งอะไรแบบนี้ คือมีแต่คำชมนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะไม่เคยได้รับ มีอะไรอีก Death นะคะ อะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าต้องอ่าอิจฉาริษยาตัวคุณ Death เกิดขึ้น คุณเป็นคนที่เป็นฟีนิกซ์ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ เวลามีปัญหาอะไรปุ๊บคุณแก้ได้ แบบปิ้งปิ้งหลับตาแป๊บเดียวคือเฉียบขาด แล้วก็แบบทำเสร็จไปปุ๊บ อะไรมาพังอะไรมาขัดขวางแบบแทรกแบบผิดจังหวะอะไรบ้างเงี้ย คือมันเหมือนแบบคุณแก้ไขเฉพาะหน้า อ่าเขาเรียกว่าด้นสดได้หรือว่าอะไรก็ได้ที่แก้ไขได้ดีมากๆเลย คือมีไหวพริบปฏิภาณนะคะ ถ้าเป็นนางงามก็คือนางงามโลกอะไรประมาณนี้นะคะ อืมในคนคนรักคนเอ็นดูคุณนะ ไพ่ของ Knight Wands นะคะ ก็คืออัศวินไม้ คุณเป็นนักสู้ที่แบบ นักสู้ที่มีความคิดอะไม่แปลกที่คุณจะมีความไหวพริบดี ความเฉลียวฉลาดมากๆในตัวเอง คือสมองดีเอาง่ายๆ ปิ้ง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 แล้วก็ไม่พูดเยอะนะคะ คุณเป็นคนไม่พูดเยอะ ผู้คนเขาก็เลยให้ความเอ็นดูนั่นนี่คุณนะ คุณมีแต่คนแบบอยู่ข้างๆนะ สิ่งที่เขาเห็นนะ มีอะไรก็แบบทำไมต้องอยู่ข้างตลอดอะ เออ ฉันก็ไม่เข้าใจ ไพ่สิบไม้กลับหัว อืม แป๊บหนึ่งนะ อืม โอเค สิบไม้กลับหัว สิบไม้กลับหัวนะ อะไรทำให้เขาเนี่ยรู้สึกอิจฉาริษยาคุณ แป๊บหนึ่งนะคะ อืม เหมือนที่ว่าไป คุณมีโอกาสมากมายที่หยิบยื่นมาให้ แล้วคุณเนี่ยสามารถจัดการ handle ได้ คุณทำงานอะไรคือแบบ perfect ค่อนข้างโอเค แล้วก็ประมาณว่า คุณแก้ไขงานได้ดี ทันเวลาเป็นคนที่ตรงเวลาอะไรประมาณนี้ได้เลยนะคะ แล้วคุณไม่ได้ทำคนเดียวด้วยไง คุณมีมือซ้ายมือขวา มีลูกน้อง หรือว่ามีรุ่นพี่ มีใครที่แบบ จะถามว่าเออมีอะไรให้ช่วยบอกได้เลยนะอะไรเงี้ยคือ คุณก็จะรีบกระจายงาน คุณจะไม่เก็บอะไรไว้คนเดียว ซึ่งตัวเขาจะเป็นคนที่เกรงใจแต่แต่การทำงานแน่นอน คุณคุณต้องกระจายเพราะอะไรจะได้ช่วยกันระดมกัน คือสามารถเป็นนายคนได้สิ่งที่เขามองคุณ หรือคุณเป็นนายเขาก็เป็นไปได้ตอนนี้ หรือว่าเขาเป็นนายคุณ แต่ว่าเขาทำแบบคุณไม่ได้ ก็เป็นไปได้นะคะ แต่คุณฉลาดกว่าอะไรอย่างเงี้ยไพ่ของเจ็ดไม้เขาเขารู้ว่าคุณเป็นนักสู้ด้วย นักสู้เงียบ ดื้อเงียบด้วยเขารับรู้นะ ซึ่งคุณทำด้วยวิธีไหนเขาไม่รู้อะแต่ทำไมแบบต้องมาในรูปแบบเป็นคุณอะคือรู้เลยว่า ถ้าพูดถึงคุณปุ๊บจะรู้เลยว่าอ๋อคือคุณ ถ้าพูดสิ่งนี้สิ่งนี้อ๋อรู้เลยเป็นคุณอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเขาไม่รู้ว่าคุณเอาเทคนิคนี้มาจากไหนทำไมดูแล้วคือคุณทรงพลังดูแล้วคือแบบ เออ คนนี้เจ๋งว่ะอะไรประมาณนี้ คุณมีความเจ๋งในตัวเองนั่นเองนะคะ ในสิ่งที่เขาไม่ค่อยชอบนะ โอเคนะคะ ก็จบไปแล้วในการอ่านไพ่ทั้ง สามกองนะคะ Short the answer นะคะ ตรงไม่ตรงยังไงสามารถคอมเมนต์บอกไว้เลยนะคะ ดู สาม กองก็ได้นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย